สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดคุณไงนะคะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จ๋ามาดูที่องค์แรกค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดนะจ๊ะเป็นตะกรุดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ความยาวอยู่ประมาณนิ้วกลางนะคะ พี่นะคะ เขียนว่าวัดกลางบางแก้วนะคะ พี่นะคะ หลวงปู่บุญจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้ก็เป็นฝักมะรุมจ้ะพี่จ๋าจะแข็งๆนะคะ พี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นฝักมะรุมนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ขานะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นมีดปากกาจ้ะพี่ เป็นมีดปากกานะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่จะมีรอยจานด้วยนะคะ พี่นะคะ พกพาไปไหนได้สะดวกสบายนะคะ พี่ขานะคะ หรือจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ พี่ใกล้จะปีใหม่เนาะ ไวๆนะคะ พี่แต่ละปีนะคะ พี่ขาอีกสองเดือนจะปีใหม่นะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถอ่ากดติดตามกดถูกใจในช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขานะคะ เพื่อที่จะหาของขวัญให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ พี่ขาหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ สวยงามมาก อันนี้ไม่ใช่งานนะคะ พี่ไม่ใช่งานนะคะ พี่แจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบก่อนจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ไม่ใช่งานจ้ะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะสำหรับมีดปากกาหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะ พี่แปดร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้นะคะ พี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นซุ้มกอนะคะ พี่ซุ้มกอนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ องค์ใหญ่มากจ้ะพี่จ๋าระวางบนฝ่ามือแม่ค้าใหญ่มากค่ะพี่นะคะ ใหญ่พอๆกับฝ่ามือแม่ค้านะคะ พี่แต่แต่ว่าไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะ คุณลูกค้าดูกันเอาเองนะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะ เห็นว่าแปลกดีค่ะพี่ไม่เคยเห็นนะคะ เลยเหมาติดมาดูจ้ะพี่จ๋านะคะ ถ้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นซุ้มกอนะคะ พี่องค์ใหญ่มากค่ะ ประมาณฝ่ามือแม่ค้านะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตลับคันช่องของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ขานะคะ พี่ดูความเก่าของตลับนะคะ พี่นะคะ ไม่ต้องดูอะไรมากนะคะพี่ขาความเก่าจ้ะถ้าดูของข้างในเขายิ่งกว่าตลับอีกนะคะ คุณลูกค้านะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เปิดมานั้นก็จะเป็นมินตะกรุดนะคะ อันนี้เป็นสีผึ้งหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจค่ะพี่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ เป็นตะอาตะกรุดสามดอกปลาสองตัวจ้ะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นคันช่องหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะคะ พี่คันช่องหลวงพ่อเดิมจ้าอันนี้สิงค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าของพ่อกลวยหรือว่าของใครนะคะ พี่รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่พี่ขอโทษจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสิงเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะสิงเก่าๆไม่ทราบที่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเนื้อเทียนชัยนะคะพี่นะคะรายการนี้จะมีพระอยู่สามองค์ใต้ฐานนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ทิมทั้งหมดเลยนะคะพี่นะคะปู่ทิมองค์เล็กค่ะพี่แล้วก็องค์ใหญ่นะคะจะเป็นพระปิดตาข้างๆนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อเทียนชัยนะคะคุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่สำหรับรายการนี้นะคะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะสำหรับหลวงปู่ทิมรายการนี้นะคะพี่ส่วนรายการนี้นะคะพี่ขา ไม่แน่ใจว่างบน้ำอ้อยหรือเปล่านะคะพี่นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่อยู่ในกรอบนะคะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เป็นพระเนื้อดินอยู่ในกรอบนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือปูสุกจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่แล้วก็ตะกรุดด้วยค่ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเล็กๆข้างๆนะคะพี่นะคะ สวยงามไม่แพ้เลยค่ะพี่ขานะคะมีรอยจานด้วยค่ะพี่นะคะเป็นของปูสุกนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นอาหลวงปกโพนะคะพี่นะคะ หลวงพ่อกลวยมั้งคะพี่นะคะศิวลีแล้วจะมีเบือกม่านค่ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะไม่ทราบเนื้อจะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จปกโพจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนเก่าๆนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะลูกสะกดปู่สุขจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่สุขนะคะพี่นะคะเก่าๆจ้ะพี่ตามสภาพนะคะไม่ทราบเนื้อนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปากน้ำจ้ะพี่ปากน้ำอยู่ในกรอบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปากน้ำหลังยันนะคะพี่นะคะอยู่ในกรอบนะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่มีรูตรงกลางนะคะมีรูตรงกลางค่ะองค์เล็กค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานลงรักทองจ้ะพี่นะคะเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ขาจะเป็นอ่าเหรียญปูไข่ค่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ทรงเหมือนปูไข่ค่ะพี่นะคะไม่มั่นใจจ้ะพี่ไม่มั่นใจนะคะ หนูไม่มั่นใจว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่แป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัสปรับกล้องแป๊บหนึ่งโอเคนะคะ ไม่ทราบนะคะไม่ทราบค่ะพี่นะคะรายการนี้นะคะมีพศบอกสองสี่หกแปดจ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพนะคะพี่ด้านหลังเป็นยันนะคะด้านหลังเป็นยันนะยี่สิบห้าศตวรรษนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ขุนแผนคู่จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระขุนแผนคู่อย่างนี้นะคะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ารายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นไผ่ผาซี่จ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะอันนี้ได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋าของกล่องไม้ขีดนะคะเป็นกล่องไม้ขีดนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดนะคะอันนี้เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เขียนว่าหลวงพ่ออะไรหลวงหลวงพ่อป่านเหรอคะพี่นะคะ ใช่ไหมไม่รู้ค่ะพี่นะคะ แววๆเหมือนหลวงพ่อป่านนะคะข้างหน้าเนี่ยเนี่ยอ่านว่าพ่อป่านออกนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ปิดตาเก่านะจ๊ะขุนแผนปูทิมจะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจะพี่นะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดทองนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จไม่ทราบที่นะคะอ่านก่อนหลวงปู่หมุนปู่ทิมปู่ทิมไหมคะพี่หรือว่าปู่หมุนจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปู่ทิมมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่เอกลักษณ์นี้ปู่ทิมมั้งคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะไม่ใช่ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่หลวงพ่อพรหมนะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะคะพี่แต่ไม่รู้ว่าพรหมไหนนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจากรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจ้ะพี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เขาเขียนไว้ไหมเดี๋ยวก่อนอ่านก่อน ไม่บอกหลวงพ่อจ้ะด้านหลังจะเป็นดอกบัวจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่าอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่เหมามาได้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่ฉลุนะคะพี่หาห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดฉลุนะคะพี่ตามตามอ่าตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ปิดตาเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์พิมพ์สองหน้านะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเสือพ่อวงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มียันนะคะ พี่รอบเลยนะคะพี่นะคะ เห็นไหมนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าปูโต๊ะล้อแม็กจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะขอเรียกปูโต๊ะล้อแม็กนะจ๊ะพี่นะคะพูดผิดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ขาไม่ทราบที่นะคะพี่มือนึงปิดฝั่งนึงมือนึงปิดสองฝั่งนะคะพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อเขียวๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้าหลวงพ่อเงินกู่วัดท่ามะไฟจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยวัดอะไรวัดบ้านวัดบ้านแคจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ วัดเดิมบางนะคะพี่นะคะ ยกช่ออะไรยกยกช่อฟ้าศาลานะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะพี่นะคะเหมือนเป็นพระหน้าปกนะคะพี่นะคะเป็นพระกุเนื้อจะออกสนิมแดงนะคะพี่แต่ไม่ทราบกุนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามธรรมชาตินะคะพี่ตามชาตามภาพไปนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งค่ะพี่หุ้มกระเช้าค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบพระกิ่งที่ไหนนะคะพี่ได้มาหุ้มกระเช้าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ทิมจ้ะคุณลูกค้าจ๋าปู่ทิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญเก่าปู่ทิมนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระมเหสวนจ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญอะไรเอ่ย ไม่ทราบจ้ะพี่ไม่ทราบนะด้านหลังเป็นยันนะ ไม่ทราบนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันนะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ นะคะ เจ้าสัวปู่บุญห้าร้อยบาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบกิ่งไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อป่านนะคะพี่ขี่อะไรเนี่ยขี่ปลาหรือขี่อะไรไม่รู้ค่ะพี่นะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อี พี นี้มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะพี่ขาไม่ว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะพี่ รบกวนกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ